เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่จ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเช้า สิบเอ็ด ชุมชนค่ะ คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการและสังคมเทศบาลนครแม่สอดรักษาราชการแทนปลัดเทศบาลนครแม่สอดมอบหมายให้ข้าราชการหัวหน้าส่วนการงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมคลินิกชุมชนอบอุ่นลงพื้นที่ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง สิบเอ็ด ชุมชน ณ ที่ทำการแต่ละชุมชนแต่ละแห่งประกอบไปด้วยชุมชนแม่สอดวิลล่าชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุมชนร่วมแรงชุมชนดอนชัยชุมชนสันต้นปินชุมชนปู่แดงชุมชนมณีไพรสนชุมชนวัดหลวงชุมชนอิสลามชุมชนตาลเดี่ยวและชุมชนจอกจอสามัคคี เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดซึ่งทางเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุและผู้พิการได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือนและทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้สูงอายุและประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้มีการลงพื้นที่ดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพดังกล่าวให้แก่ผู้สูงอายุ โดยการรับมอบเบี้ยยังชีพในครั้งนี้มีการเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนเข้าไปรับเบี้ยยังชีพดังกล่าวด้วย